ห้าโยม ปิงปิง ใครอีกเนี่ย ออนอุมา วันนี้มา รอรถดินเนาะ รอรถดิน จะเอาดินเข้าศาลาแล้ววันนี้ นั่งรอรถดินก็เลยไม่มีอะไร ทำ ก็เลยไล่ให้ดูเนาะ บรรยากาศ ศาลาเนาะศาลาหลังใหม่ อ่าใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ เราเอาดินเข้าแล้วก็ปรับดินแล้วก็เทพื้นปูกระเบื้อง แล้วก็ตกแต่งนิดๆหน่อยๆก็เสร็จแล้ว วันนี้มากับเจ้าอ้วนนะวันนี้ มากับเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนร้อนเดินเลาะ เลย เตรียมมาเคลียร์ดินเนาะ มาปรับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ใกล้จะเสร็จ ศาลา รอดินตั้งห้าวันเนาะถ้าไม่งั้นได้เทพื้นแล้วป่านนี้ รอดินตั้งห้าวันเลย ยังอ้วนเลยมั้ง ห้อนดิ ลาห้อนดิ แม่ชีก็มา เตรียม เคลียร์ดิน สัญญาณไม่เสถียรอ๋อ สัญญาณบ่เสถียรเนาะ สัญญาณบ่เสถียรเลย มันเป็นสัญญาณมือถือเนาะมันเลยไม่แรง สัญญาณมือถือเลยไม่แรง หมาขาวจักรยานก็ขาว <laughs> เอ้ยบัก อ่าสาธุเนาะผอมี วันนี้มารอ อ่าโยมจูนเนาะโยมจูน อันนี้ มารอ ไอ ช่างเนาะโอ้ยรอดินรอดินไม่ใช่รอช่างรอดิน รถดินจะมาบ่ายว่างั้นแต่ว่าก็นี่ก็บ่ายสองเขาแล้ว อ่าอาสาธุอ่าพี่เหมียวพี่เหนียว อ่าพี่เหนียวพี่เหนียวอันหมา น้องหมาซื่อชื่อซื่อถุงเงินใหญ่ <laughs> ถุงเงินไหนถุงเงินเนี่ย อ่ามันชื่อถุงเงิน สัญญาณค้างเจ้าค่ะโอ้ สัญญาณค้างบ่ มารอรถดินเนาะ รถดิน ก็จะเอาเข้านี่แหละ เท่าก้อนอิฐนี่แหละนะที่เราก่อไว้ อ่าก่ออิฐไว้ อันนี้ก็จะเป็นอัดสงก็ความสูงของระดับอัดสงก็ประมาณนี้ เอาดินเข้าแล้วก็จะเทพื้นเทพื้นแล้วก็จะทำไฟ ทำไฟแล้วก็ขึ้นฝ้า ขึ้นฝ้าแล้วก็ปูกระเบื้องเป็นอันเสร็จเนาะเป็นอันเสร็จ ก็เหลืออีกไม่กี่ขั้นตอน แต่ต้องปูกระเบื้อง นี่แหละมันจะนานเนาะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่นะ ค่อนข้างใหญ่ ก็จะทำให้มันเสร็จภายในพรรษานี่แหละเนาะจะได้ใช้ประโยชน์ จะได้ใช้ประโยชน์อ่ะมาฉันข้าวทำภัตกิจด้านนอกด้วยเนาะ อ่ะเจริญสมาธิภาวนา อ่ะใช้ทำกิจวัตรประจำวันด้วยเนาะข้างนอก ก็จะเป็น สองโชสองโซนเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ ไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าถ้าจะว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ศาลา เหลือตกแต่งแล้วก็ได้ปรับพื้นทำฝ้าฝ้าก็จะทำเนาะเพราะว่าต้องทำฝ้าหน่อย ฝ้าทำทั้งหลังเลยเนาะ ทำฝ้าทั้งหลังเลย เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม สาธุเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม ว่าจะออกมานำเป็นหยังดอกหมอนี่เฮ้ จะออกมานำเป็นหยังหมอนี่มันร้อนจังซั่นแหละมันร้อน ออกมานำเป็นหยังเฮ้ หอบคักปานนี้ รอรอรอแล้วก็รออีกเนาะรอ ตั้งแต่เช้าเลย จักสิมาตอนใดแม่ชีเอ้ย เขาว่าบ่ายบ่บ่ายสองแล้วเด้อ
บ่ายสอง
นั่น
ดูว่าเขาโทรมาหาค่ะ
เขาโทรมาอยู่
ที่สองมาหา
แม่ชีออกมาถ่าแต่เช้า แต่ว่ารถดินบ่มาจักเทื่อ อิหยังดอกถุงเอ้ย ออกมาถ่ายข้างนอกให้เบิ่งซื่อๆตามมาหยังดอกหมอนี่ เดี๋ยวพาเจ้าถุงไปอาบน้ำก่อนเนาะ พาเจ้าถุงเงินไปลงหนองก่อน มันหอบแล้วมันหอบแล้วไป ไอ้หัวโตๆนี่มันตามมาหยังดอกเฮ้ย อันนี้ก็ เป็นป่า อีกโซนของวัด แต่ก็เป็นแผ่นเดียวกันนะพื้นดิน พื้นดินเป็นพื้นเดียวกัน มีต้นผักหวานด้วยเด้อยู่นี่ ห้างเผิงอยู่ไสก็ฮื้อมือนั่น
อุ่นไหมค่ะ เอาแม่มันไข่หรอ มองที่อิ๋วสิอยู่ล่ะ
โอ้หม่องแม่ซีอิ๋วอยู่นั่นบ่ มีห้างเผิงพร้อม อัน อันนี้เป็นต้นผักหวานเด้นี่ ต้นผักหวานโอ้ โอ้คัก ปูนปูนเลิกแล้ว หวานพูน คือว่ายเป็นวะ คือบ่เคยว่ายน้ำจักเทื่อ เป็นตาไปฉันแกงผักหวาน <laughs> แต่มามานิมนต์มาเด้อครูบาเนาะ วัดป่าอัมพวัน เบิ่งอยู่ตั้งดนนึกว่าผู้ใดเด้จำบ่ได้เด้ตอนแรก <laughs> นิมนต์มาเล่นทางภูเด้อ ช่วงนี้เหตุกำลังหลาย เอาว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำ เนี่ยโทรมาแล้ว ฮัลโหล อ่าสาธุใครเนาะนี่ อ๋อบวชชีบ่ โอ้ได้ได้แต่ว่าต้องถามก่อนเด้อกุฏิมันเต็มแล้วช่วงนี้แต่ว่าตอนนี้มันก็เหลือสองหลัง เหลืออยู่สองหลังตอนนี้ อ๋อเอาเอาเอา ได้ได้ได้ ก็ของใช้ส่วนตัวแล้วก็ ชุดขาวนั่นแหละไม่มีอะไรมาก ไม่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายหรอกบวชชี อ่าไม่มีค่าใช้จ่ายมาดูก่อนก็ได้ค่อยบวช อ่าอ่ามาดูก่อนเป็นตาอยู่ค่อยบวช เอาเอาสาธุสา อยู่อยู่จังหวัดไหนเนี่ยเนาะ อ๋อเอาเอา เอาสาธุสาธุ เอาได้ได้ได้ โอ้ทำสวนปาล์ม เอาเอาเอา อ๋อสามเดือนดิ เอาเอาได้ เอาเอาได้ได้ เอาเอาสาธุสาธุ เอาเอาสาธุสาธุ โยมจากสุนทรก็เจ้าสิมาบวชชีนำ ภาคใต้ส่งเข้าประกวดสามแล้วเด้อ <laughs>
หนีน้ำท่วม
เอาว่างๆแยะไปนมัสการกับพระนิมนต์ผม อีหยังอันภาคกันนั่น อันนี้บ่ต้นนั้นที่ว่า
ต้นอะไรคะ
นี่ไหม
เขาเจ้ามาปลูกไว้ค่ะ
เพิ่นมากล้าไว้ต้นต้นนั้นบัก นั่นมาขนาด
ไปไปไปกินน้ำปะ
เดี๋ยวข่อยสิโทรถามอยู่ดอกจักหน่อย
อุ้ยเฮ็ดจั่งซี้งามค่ะอาจารย์
อิหยัง
ตัดสูงเอาน้ำไหลลงมาเหมือนหิน
โอ้ยมันมันบ่ทน มันบ่ทนมันห่าง
เออเฮ็ดโลดอยู่กุฏิเจ้า
โอ้โห
น้ำไหลเวียน
โอ้เลยเนาะคือน่ารักดีนะนี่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 
เอามันไหลไหลขึ้นไหลลงจั่งซี้
จัดหินแบบนี้โอ้ยงาม
เออมันบ่หมดเป็นจักเทื่อเดะ
อืม มักจะเสีย ข้างเห็นก็คือ
มึงจะไปโตนผาเด้อ้วนเอ้ย
เออ หมดเจ้าบ่น่ะคืองามแท้
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำถุงถุงมากินน้ำถุงเงิน
เออ น้ำไหลเวียนตั่ว
ถุงเงินอ้วนอ้วนมากินน้ำเร็วถุงเงินมากินน้ำมามา
มันสิกินให้เจ้าบ่ล่ะน้ำบ่เย็น
มาเย็นเย็นมาอ่ะอ่ะอ่ะมามาอันนี้อ่ะกินน้ำกินน้ำมานี่พอแห้งแล้วเร็วเอา
วันนี้ใช้งานเนาะ วันนี้ใช้งานแม่ชีเลยอิหยังอันนี้ อย่ามัวแต่ภาวนะหน้าจอ <laughs> เดี๋ยวจะกาขาวไม่ทันนะเจ้าค่ะ <laughs> สาธุเนาะ ดีแล้วที่ที่เตือนเนาะถือว่าเขาเตือนเนาะ <laughs> อย่ามัวแต่ภาวนาหน้าจอเขาจะว่า <laughs> โอ้เว้าถือขนาด <laughs> เว้าถือขนาด อย่ามัวแต่ภาวนาหน้าจอเลยเด้อแม่ชีเขาว่า ภาวนาลมหายใจแน่
ใครมา
จักจักพาทางใดล่ะว่าบ่แม่นว่าดอกเขาเตือน
เดี๋ยวนี้เขาภาวนา
ดีแล้วตัว เขาบอกเราสาธุโลดเป็นหยังคันคนบอกเนาะ แม่นบ่ล่ะ ดีแล้ว
เบิ่งไปเบิ่งมาบัดนี้
ฮ้วยมาให้ก็มีเด้ให้แล้วก็หนีก็มีเด้ <laughs> คนก็แปลกเด้เห็นเราไล่จักไล่หยังเขามาให้แล้วก็หนีก็มี <laughs> แปลกคนอยู่คนก็ได้เนาะ อาจสิว่าคนบ่เนาะ
บ่เบิ่งตอนมา
บ่แล้วมาให้ซื่อๆแล้วก็หนีมันมันเราใช้กรรมเด้ มันก็เป็นกรรมเขาพร้อมนะเป็นกรรมเฮาพร้อมนะ
มันก็สมัยนี้เนาะที่ว่า
โอ้ย มันซาบ่ได้ดอก ไปไปซาบ่ได้เพราะว่าทุกคนในโลกใบนี้คันตราบใดบ่ทันได้พ้นทุกข์ปัญญาอ่อน <laughs> อีหลี ก็ยังยังจัดอยู่ในประเภทปัญญาอ่อนอยู่ว่าเถาะ เพราะว่าคันปัญญาบ่บ่อ่อนมันทุกข์มันบ่ทุกข์แล้วคนแม่นบ่ล่ะ คันยังทุกข์อยู่ปัญญาอ่อนน่ะเขาเอิ้น <laughs> เอาอีหลีเด้ เป็นผู้บกพร่องทางสติเนาะ
แม่นนี่ค่ะอ่ะอ่ะสูงสูง
คันเจ้าบริบูรณ์ด้วยสติเจ้าบ่มาเกิดแล้ว คันสติอ่อนปัญญาก็อ่อนตัว
ไปนับกัน
<laughs> เอาอีหลีเนาะ บ่มีสติปัญญาก็อ่อนเด้ อ่านหนังสือมาหลายปานใดก็ตามเด้คันสติบ่มาทันนี่กลายเป็นปัญญาอ่อนทันทีเลย ฮู้เบิด แต่มันอดบ่ได้ <laughs> คันสติบ่ทันต่อเหตุการณ์เป็นจั่งซั้นเด้ ภาพมุมสูงเนาะตรงนี้ <coughs> จักหน่อยเขาก็มาดอก
มันน่าจะอยู่
แม่นเขาบอกว่าสิมามื้อนี้อยู่ แต่ว่าก็จักว่าบ่ายเด้ล่ะมันจักสิบ่ายใดนะ มันมันบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่
ก็ห้อง
แม่นบ่ล่ะคันห้าโมงแลงมันมันเป็นแลงแล้วเด้ <laughs> มันบ่แม่นบ่ายแล้วเด้
บ่โทรมาบอก
เออเขาว่าบ่ายเนาะบ่รู้ว่าบ่ายใดแล้ว คันฮอดห้าโมงมันบ่แม่นบ่ายแล้วบัดนี้
เขาเจ้าไปให้ไผก่อน
ฮะ เรือนยายหนุก
เราเอาหลายบ่
แม่นเลาบ่หลายส่ำเราดอก ของเรานี่หกสิบรถพู้นแหล้ว
เดี๋ยวได้ยินเสียงรถอยู่
แม่น
หึ่มหึ่มอยู่น่ะ แม่นด้านเสียงมันเฮือนมัน ห่วยนี่นก คือจะเอาไปเที่ยว
ถุงเงินเล่นน้ำแล้วใช่ไหม
ไปเที่ยวมันมาเที่ยวไปเที่ยว
นี่ตรงนี้ก็จะทำห้องน้ำนะเนาะ ทำห้องน้ำไว้สักห้องพระสักสองห้อง ตรงนี้ก็จะถมเลย เปลี่ยนใจแล้วไม่ทำไม่ทำร่องน้ำละ มันไม่เก็บน้ำ น้ำเต็มเต็มนะ ประมาณ ประมาณ อ่า สองสามวันก็แห้งแล้วอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลย ก็เลยไม่ไม่ถมแล้ว เออ ก็เลยไม่ไม่ไม่ทำ อ่ะอย่าไปแล้วมันตกดิ ถุง ถุง
ว่าตอนไหนไม่กินไปติดอะไร
ถุงเงินลิ้นห้อย เดี๋ยวมันก็ไปลงน้ำอีก คือกินหญ้าวะหมอนี่วะ
ถุงถุง ถุงมาดูนี่มาดูน้อง โอ้เร็วเร็ว
โอ้ยมันคือกันคักเลยเนาะไอ้ทีวียังมาแม่ถุงเงิน มันน้อง
เสียงเจ้าถุงเจ้าอ้วน เมื่อกี้ลงว่ายน้ำโชว์แล้วเมื่อกี้เจ้าอ้วน มารอเอาดินเข้าในวันนี้ ก็เลยนัดแม่ชีบ่าย พาจะพากันเอาเสียมมากวดกวดดินเนาะ กวดดิน มาเขี่ยดิน ปรับต้องปรับปรับแล้วก็ พรมน้ำ ไว้สักวันสองวันแล้วก็เทพื้นได้เลยเนาะ ก็จะสั่งรถปูนมาเท เทเทคอนกรีต เทพื้นคอนกรีต
อันน่าเบิ่งแนวอื่นมันใครอยู่นี่มาเบิ่งแต่แนวของเจ้า อยู่ได้พอเดือนแล้วเนาะนี่ค่ะ
จะไม่กดนั่งอยู่ว่ามันมันสิ เดี๋ยวนี้ไอ้กบอยู่ ตอนนี้ก่อนว่ามันลืมมาเจ้าของเหรอวะ
เอาเพิ่นขึ้นมา
ไป เออ
นี่แล้วหลังนี่แล้ว สิได้มาอยู่ ให้เพิ่นได้ออกมาอยู่ไวๆอยู่ดอกมันสิปวกๆสิขึ้นได้จักหน่อย
ว่ามันเกิดง่าย
นี่แหม คือปลูกวังในหันคือใหญ่แล้ว
เกิดง่ายปลูกง่ายแล้วก็
มาถุงถุง
มันสิงามมันคือทิวลิป มันคือดอกอันบ่แม่นทิวลิปเนาะ ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์
นี่แม่อีกสองไร่นี่สวนมันสวนนี่แม่
อ๋อนี่บอกค่ะ
แม่น อีกสองไร่
นี่เพิ่นคือบ่ปลูกมันพระอาจารย์คือปล่อยให้มันว่าง
เพิ่นบ่ทันปลูก
หาเบิ่งเห็ดนะ
โอ้ยคันเจ้าได้เฮ็ดข่อยกินฮอดขามันข่อยบ่ล้าง
อุ้ยข้อยรู้จักเห็ดอยู่
โอ้แหนนี่มันเกิดไวเนาะ
เจ้ามาเคลียร์อยู่นี่เจ้าสิไปหาจั่งใดสิพ้อ
บ่แม่นเห็ดอันเห็ดปวกก็แม่น
บ่ไปนำเจ้าเด้อ
อยู่ทางร้อยเอ็ดมันเกิดอยู่ แม่นนุกแล้วว่าแม่นเบิดอะ โอ้แม่นแม่เฮ็ดปังเนาะ
พูดหลังนี้
ต่อออกมานี่ค่ะเป็นเรือนรับรองอยู่นี่
ต่อสองพู้นแหล้วต่อสองปีกข้างนี้ก็ต่อ
มุมกาแฟ คันซั้นฝนสาดมา
ข้างข้างนี้ก็ต่อ เฉพาะห้องน้ำเฮ็ดไว้สุดปลาย ห้องน้ำ
หม้องนี้มุมกาแฟนั่ง
แม่น
นั่งเล่นอยู่นี่ มึงแน่พอใส่อั่นใส่หน้าต่างใหม่เป็นคนละแบบเลย
ทางนี้ก็ต่อคือกันนี่
งามเลย ใส่หน้าต่างใหม่เป็นคนละอย่าง
บ่ต่อบ่ได้ดอกฝนมันตกมา น้ำมัน
อยู่แม่เฮ็ดกะปุ
บ่ข่อยกินบ่เป็น
เอาเฮ็ดเป็นตอนใหญ่เนี่ยก็เอา
ไม่ยังเฮ็ดออกติ
เฮ็ดแต่ปูนะคะอาจารย์กินได้อยู่
ฮ้วยเข้าไปหยังหมอนี่ฮึ เข้าไปสำรวจติ ฮะ
เอ้าแม่นุกให้เฮาหดน่ะ เดี๋ยวมันจะกินมัน
อิหยังมาสำรวจอิหยังนี่ ฮะ ไปมาลงน้ำไป ออกมา อือคือเปิดประตูเองเป็นวะ เปิดประตูเองเป็นวะหมอนี่ ไปลงน้ำโซ่ดู ไปลงอาบน้ำไป มันยังเปียกบ่ลงแหล้วเนาะ สัญญาณมันสะดุดเนาะ สัญญาณสะดุด อ่าสาธุโยมอะไรแอปเปิล ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เน็ตสะดุดโอ้เน็ตสะดุดเนาะ เน็ตสะดุด สงสัย สัญญาณไม่เสถียรเนาะ เอาเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ